ใครมีเหรียญ1บาทตาแผ่นดิน เหรียญนี้บอกได้เลยไม่ใช่เหรียญ ชำรุด แต่เป็นเหรียญ Error Coin Mint Error แบบนี้ครูโด่งรับซื้อนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าคนที่มีความรักความชื่นชอบในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับช่องครูโด่ง Coin จะอย่างที่ครูโด่งบอกนะครับครูโด่งจะพูดในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมเป็นหลักไม่ได้พูดในมุมมองของคนที่เป็นพ่อค้าหรือแม่ค้าซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อนะครับ แต่ก็บอกเอาไว้ก่อนว่าการซื้อเหรียญมาจำหน่ายขายต่อก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับก็เช่นเดียวกับคนซื้อพระหรือว่าคนซื้อของเก่านำมาขายต่อถือว่าเป็นอาชีพสุจริตจริงๆต้องยกย่องด้วยนะครับเพราะว่าเขาทำอาชีพสุจริตนะครับ ของครูโด่งจะพูดในมุมมองของคนที่เป็นพ่อค้า ไม่ใช่ครูโด่งจะพูดในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเราเป็นนักสะสมเนาะแล้วก็ครูโด่งก็ไม่ได้ซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อแต่ประการใดเราก็ซื้อมาก็เกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวนะครับ นี่ครับผมวันนี้ครูโด่งจะมาใช้คำว่าประกาศรับซื้อ เหรียญ1บาทตาแผ่นดินนะครับต้องบอกว่าเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อไม่ได้เป็นเหรียญพระเศียรตรงพระเศียรขวางพระเศียรเอียงแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวพระเศียรเอียงเป็นแบบไหนเดี๋ยวครูโด่งให้ดูนะครับ นี่ แบบนี้นะครับพระเศียรขวางพระเศียรตรงครูโด่งก็มีนะครับแต่ว่าอยู่ในตลับเนาะไม่ได้เอาออกมานะครับวันนี้ก็เลยนำเหรียญนี้มาเป็นตัวอย่างนี่เห็นไหมยังยืนยันนะครับว่าครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งรับซื้อจริงนะครับนี่แบบนี้พระเศียรขวางเห็นไหม นี่ครับผมทีนี้ มีเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งอยากได้นะครับ เป็นเหรียญ1บาทตาแผ่นดินปี 2505 นะครับอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะครับเดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตหยิบเหรียญ นี้เป็นตัวอย่างนะครับ นี่ครับผม นี่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ ดูนะครับนี่คือเหรียญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ 1 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เห็นไหมนี่ครับผมอย่างนี้เป็นเขาเรียกกันว่าเหรียญตกบล็อกนะครับหรือว่าเหรียญไม่ตรง center นะครับนี่แบบนี้นะครับเห็นอย่างเด่นชัดเลยเนี่ยแบบเนี้ยแต่ใครมีเหรียญที่เป็นเหรียญ1 บาทตาแผ่นดินแล้วมีลักษณะตกบล็อกแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวครูโด่งให้ดูตัวอย่างเห็นไหมนี่ตกบล็อกแบบนี้ใครมีแบบนี้ครูโด่งอยากได้นะครับคือเหรียญ1 บาท เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เนี่ยครูโด่งตอนที่ยังไม่มีก็ประกาศรับซื้อเนาะตอนนี้ได้มาแล้วนะครับแต่ว่าเหรียญ1 บาทตาแผ่นดินเนี่ยครูโด่งยังไม่มีใครมีเหรียญ1 บาทตาแผ่นดินที่เป็นเหรียญตกบล็อกทักทายมานะครับเพราะว่าเราก็อยากได้เนี่ยแบบนี้เนี่ย ถือว่าเป็นเหรียญ error coin ของแท้หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเหรียญชำรุดไม่ใช่นะครับไปลองเช็คดูนะครับว่าเงินเก็บหรือว่าเงินของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยแบบนี้มีไหมเก็บเอาไว้เฉยๆก็ ไม่มีมูลค่าเพิ่มแต่นำมาขายมีมูลค่าเพิ่มมากกว่า สำหรับวันนี้ใครมีติดต่อมาครับมาที่โด่ง SC2375 ซึ่งเป็น ID แล้วก็มาที่ Facebook Fanpage ครูโด่งcoin ก็ลองดูนะครับสำหรับวันนี้สั้นๆนะครับโชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it. I understand it can be scary.